ขณะที่กำลังกลับจากมินิมาร์ท ผมได้มองเห็นมัน หัวขนาดใหญ่ที่สวมชฎา ลอยไปลอยมา และมีใครสักคนในเงามืด
เรื่องราวในวันนี้เกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังพบเจอกับสิ่งที่น่ากลัว และมันได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล
สวัสดีครับ ผมชื่อตูน เป็นนักศึกษาปีสี่ คณะศิลปกรรมของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมา ผมได้พบเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวและพิศวง แถมยังซวยทำโทรศัพท์หล่นหาย แต่ก่อนที่ผมจะเล่าถึงเรื่องนั้น ผมขอเกริ่นถึงเรื่องราวแปลกๆที่ผมพบเจอเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ช่วงนี้ผมกำลังทำ thesis จึงไม่ค่อยได้เข้ามหาลัย และด้วยความที่อยู่หอพักตลอด ผมจึงสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง หลายสิ่งที่เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ผมเชื่อว่าที่แห่งนี้มันมีปีศาจอาศัยอยู่ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ ในยามเย็น ผมชอบออกมานั่งที่ระเบียง และนั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมได้เจอเขา พี่ยามสอน รปภ.ประจำอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ความผิดปกติอย่างแรกของพี่ยามสอน แกชอบเดินออกไปข้างนอก เวลาเดิมๆเป็นประจำ และพอเขากลับมามักจะมีถุงใหญ่ๆติดกลับมาด้วยเสมอ ซึ่งข้างในถุงนั้นมันเหมือนมีอะไรขยับ ราวกับมีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใน และพี่ยามคนนี้ก็พักอาศัยอยู่ข้างห้องของผมเอง ความผิดปกติอย่างที่สอง พี่ยามสอนชอบทำอะไรบางอย่างในยามค่ำคืน ผมได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากห้องของเขา เสียงแปลกแบบไหนน่ะเหรอ นอกจากเสียงที่เหมือนทุบอะไรแล้ว ก็มีเสียงที่ผมเองก็อธิบายไม่ถูก มันฟังเหมือนกับเสียงจากนรก
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายวัน ชายหนุ่มเริ่มสงสัยและเป็นกังวลถึงเพื่อนข้างห้องของเขาที่ทำตัวแปลกทั้งน่ากลัวและน่าอึดอัด สัญชาตญาณบอกกับเขาว่าเพื่อนข้างห้องของเขาคนนี้ อาจจะมีความลับที่น่ากลัวบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
เรื่องแปลกที่สาม สาวปริศนา ทุกๆครั้งที่ผมเห็นพี่ยามสอน จะมีสาวปริศนาคนนี้เดินอยู่ไกลๆเสมอ มันไม่ใช่ความบังเอิญ ถ้าคุณเห็นพี่ยาม ให้คุณลองมองไปไกลๆ จะเจอเธอเสมอเช่นกัน
นอกจากเรื่องราวต่างๆที่เล่ามา ชายหนุ่มได้ครุ่นคิดถึงสิ่งแปลกๆที่เขาเจอมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในลิฟต์ที่ชอบมีเสียงหลอนๆหอนออกมา ห้องเก็บของที่เห็นเงาแปลกๆอยู่ข้างๆ ทางเดินที่มีกฎแปลกๆและที่น่ากลัวที่สุด ทุกๆชั้นที่กำแพงสุดทางเดินมีคราบแปลกๆที่รูปร่างคล้ายคน พอถ่ายรูปจากทุกๆชั้นมาเรียงกันมันจะต่อกันได้เหมือนคนพอดี
เสียดายที่ชั้นห้าขึ้นไปไม่ได้ แต่มันน่าจะเป็นส่วนหัวยังไม่ต้องสงสัย มาคิดคิดดู ที่นี่ก็ไม่มีศาลพระภูมิ จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะ เพราะไม่มีเจ้าที่คอยคุ้มครอง หรือป้าแดงแกนับถือศาสนาอื่น เลยไม่ได้ตั้งศาล แต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ เพราะนอกจากอพาร์ตเมนต์ที่นี่แล้ว ข้างนอกนั่น เราก็เจอสิ่งน่ากลัวไม่แพ้กัน และมันโคตรน่ากลัวสุดๆไปเลย
ชายหนุ่มทบทวนเรื่องราวต่างๆอยู่นาน สิ่งที่เขาพบเจอในอพาร์ตเมนต์มันทั้งแปลกและน่าพิศวง แต่เขาก็ไม่เคยคิดจะย้ายออกไปเลย จนกระทั่ง เขาได้พบเจอกับเหตุการณ์เมื่อคืน
หืม ใครวะ เพื่อนเราไม่มีใครบอกว่าจะมา ช่างเถอะ เปิดประตูดูก่อนละกัน เอ่อ ใครครับ เฮ้ย เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมเก็บโทรศัพท์ของน้องได้นะ เมื่อคืนเห็นทำตกไว้พอดี จำได้ว่าน้องอยู่ข้างห้อง เลยเก็บเอาไว้ให้
อ๋อ ขอบคุณมากครับ เอ่อ เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เมื่อคืน น้องเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับ
ชัวร์เลย เขามาเช็คว่าเราเห็นหรือเปล่า เรื่องเมื่อคืนเราไม่ได้ตาฝาดแน่นอน เออ คือเห็นอะไรเหรอครับพี่ พี่พูดเรื่องอะไรอยู่เหรอ
โอเค ไม่เห็นนะ งั้นก็ไม่มีอะไร ผมไปก่อนนะครับ ระวังของสำคัญหล่นหายอีกล่ะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยครับ
ชายหนุ่มเก็บอาการกดความกลัวเอาไว้ เพราะจริงๆแล้วเรื่องน่ากลัวที่เขาพบเมื่อคืน คือยามสอนคนนี้นี่เอง และสิ่งที่เขาหวาดกลัวที่สุด มันกำลังจะเกิดขึ้น
สวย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 แน่ๆอยู่ไม่ได้แล้วเรา มันมาเช็คแน่ๆว่าเราเห็นอะไรหรือเปล่า เอามือพาดหลังตลอด ข้างหลังต้องเป็นมีดแน่ๆ ไม่ได้ละรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า ไปนอนหอเพื่อนสักคืน ค่อยกลับมาเก็บของ นี่แหละเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของผม ผมเพิ่งเจอมันเมื่อคืนขณะที่กำลังกลับจากมินิมาร์ท ผมได้มองเห็นมัน หัวขนาดใหญ่ที่สวมชฎา ลอยไปลอยมา และมีใครสักคนในเงามืด คนคนนั้นเป็นยามสอนไม่ผิดแน่ ชายคนนี้มันคือปีศาจ เหลือแค่เสื้อผ้าที่ตากไว้ตรงระเบียงเฮ้ย
สิ่งที่ชายหนุ่มพบเห็นเป็นความน่ากลัวที่สุด ที่เขาไม่อาจจะจินตนาการได้ ในตอนที่เขาเป็นเด็กได้นั่งรถไฟเหาะที่สวนสยาม ความรู้สึกกลัวตายเกิดขึ้นกับเขาเป็นครั้งแรก และความรู้สึกหวาดกลัวนี้มันได้กลับมาอีกครั้ง และมันน่ากลัวที่สุดในชีวิต
น่ากลัวน่ากลัวเกินไปพอแกแม่แก้วช่วย เอ๊ะเสียงไม่ออกมาทำไมกัน ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่มีใครได้ยินเรา
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่มีเวลาให้หนี ไม่มีเวลาให้เตรียมใจ ความตายที่มาในรูปแบบของปีศาจกำลังย่างกรายเข้ามา และเขากำลังจะถูกกินทั้งเป็น
ผมรักพ่อกับแม่นะ ลาก่อนครับ
พิซซ่ามาส่งค่ะ ว่าไปนั่น
สาวปริศนา
หอป้าแดงมีสิ่งอัปมงคลแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ วันนี้หนูทำความสะอาดให้ฟรีค่ะ เปิดเขตแดนแห่งจิต โซ่ตรวนแห่งรัตติกาล จงนำทางสิ่งชั่วร้ายนี้ กลับคืนสู่ภพภูมิที่มันมา ด้วยเลือดเนื้อและวิญญาณข้าขอปลดปล่อยเจ้า จากความตายอันเป็นนิรันดร์ จนกลับคืนสู่ความว่างเปล่า
นี่มันเวทมนต์อะไรกัน สาวปริศนามาช่วยเราอย่างนั้นเหรอ เธอเป็นใครกันแน่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ
เออขอบคุณมากนะครับ อาจจะเสียมารยาทแต่ขอถามหน่อย คุณเป็นคนใช่ไหม
เสียมารยาทจริงๆด้วยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ขอโทษครับ ผมกำลังตกใจกับเรื่องนี้อยู่ ว่าแต่คุณตามยามสอนมาตลอดใช่ไหม ผมเห็นเขาทำตัวแปลกๆ และหัวนางรำเมื่อกี้ ผมเคยเห็นเขาอยู่กับมัน นี่คงเป็นสาเหตุที่ยามสอนส่งมันมาฆ่าผมแน่ๆ
คุณน่ะ ไปพักอยู่ที่อื่นก่อนเถอะค่ะ และลืมเรื่องนี้ไปซะ
ครับ ผมก็กำลังจะหนีอยู่พอดี
ดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์อาจจะแย่ขึ้นไปอีก
เราคงอยู่ที่นี่อีกไม่ได้แล้ว ได้เวลาเปิดเผยตัวตนสักที แล้วเจอกันนะปาล์ม
ใครที่อยากสนับสนุนทีมงานหมีสีเลือด สามารถโดเนทมาได้ที่เลขบัญชีตามภาพหรือปุ่ม Thanks ได้เลย ขอบคุณครับ